อาจารย์สอนว่าให้ ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมให้นิดนึงได้ไหมคะ
การที่เราจะเห็นสภาวะ ได้ตรงตามความเป็นจริงสิ่งแรกเลย เราต้องกล้าที่จะให้ความรู้สึก ให้ทุกสิ่งในใจเนี่ยมันทำหน้าที่ตรงไปตรงมา แล้วเวลารู้ตัว รู้ซื่อๆไม่ได้รู้เพื่อเป้าหมายอะไร รู้ธรรมดานี่เองรู้ซื่อๆไม่ได้รู้เพื่อให้จิตดี หรือว่าไม่ได้รู้เพื่อที่จะได้การบ้านได้การสนทนา ที่เพอร์เฟกต์ไม่ใช่ หรือว่าให้ชีวิตดีขึ้นไม่ใช่ ผลมันจะมาเอง รู้ซื่อๆ สติจะดีสมาธิจะดีศีลจะดีหรือไม่ ไม่ใช่เงื่อนไข มันจะมาเอง ขอให้มีใจซื่อๆที่จะรู้สภาวะ แล้วก็นิวรณ์นะ ช่วงนี้นิวรณ์น้อย บางช่วงนิวรณ์มันเยอะ ทินมิทะ ความละเหี่ยละห้อยบ้าง ความฟุ้งซ่านรำคาญใจความไม่สบในอารมณ์ต่างๆ มันละเหี่ยละห้อยจิตใจ มันไม่ยอมสู้ชีวิตบ้างมันหลบมุมไป มันจะมาเป็นช่วงๆ ไอ้พวกนิวรณ์เนี่ยมัน ละเอียด แต่กิเลสหยาบ มันเป็นตัวหยาบตัวใหญ่ มาปุ๊บมันมาแล้วจะเห็นง่าย แต่นิวรณ์มันจะแอบแอบมา ลืมไปเลยว่าเอ้ยมันมาตอนไหนนะหลับม้อยลงไปแล้ว คือมันได้พื้นที่แล้ว คอยสังเกต แล้วก็ แอคทีฟ ออกกำลังกาย ตอนนั้นผมไป โรงพยาบาลที่หนึ่งนะ ไปผ่าตัดต้อกระจก แล้วมีคุณหมอคนหนึ่งอ่ะทำ เป็นหมอรักษาดวงตาแล้ว ช่วยผ่าตัด ผมสังเกตดูคุณหมอ มีความแอคทีฟอยู่ตลอดเลยมีความตื่นตัว มี กระฉับกระเฉงตื่นตัวอยู่ตลอด เป็นผู้หญิงนะอายุก็ กลางๆคนแล้ว แต่ยังดูคล่องแคล่วตื่นตัวอยู่เลย ความตื่นตัวความแอคทีฟ มันก็มีพลังได้ แม้ว่าจะเป็นพลังในทางโลกโลก แต่ทำให้ ชีวิตมันไม่เฉามันมีเป้าหมาย มีความสนุกกับหน้าที่งานมีความรับผิดชอบ คล่องแคล่วว่องไวตื่นตัว ทำกิจการงานอะไรก็มีความแอคทีฟขึ้นมา ความรู้ตัว ที่ฝึกอยู่ ถ้ามันเกาะ มันรู้ตัวแล้วมันเกาะ คือมันกลัวเกินไป เราฝึกให้รู้อะ เราฝึกให้รู้ใช่ไหม หรือว่ากลัวก็ตาม หรือว่ากลัวบาป กลัวกิเลส กลัวอะไรต่างๆอะ มันจะไปเกาะจิตเอาไว้ เกาะความรู้ตัวเอาไว้ แต่แล้วมันปลอม มันปลอม มันรู้ตัวแต่มันปลอม ถ้าวางตัวนี้ได้มันจะง่ายขึ้นมาก เวลาที่คนเราจะรู้ตัวเขาจะตั้งจิตขึ้นมา ตั้งจิตขึ้นมา เหมือนเราคิดว่าเราจะไปวัด เราต้องเตรียมข้าวของ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเวลาใช่ไหม เตรียมเงินค่ารถ เตรียมอะไรสารพัดซื้อของอะไรไปวัดบ้าง พอเราจะรู้ตัวเราก็เตรียมขึ้นมา เราเตรียมขึ้นมาก่อน พอเตรียมขึ้นมามันไปเกาะไปจับไว้ มันเลยปลอม ลองทำอะไรแบบไม่ต้องเตรียมอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานทางโลกนะ คือหมายถึงการรู้ตัว เดินอยู่มันรู้ตัวขึ้นมาเองวืบ หรือว่านั่งอยู่ขยับตะเกียรู้ตัววืบขึ้นมาเอง ไม่ได้เตรียมท่าไว้ พอไปเตรียมไว้เนี่ยมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันเหลืองๆ มันสว่างเหลืองๆ นวลๆ มันมีความเจือปนด้วยความจงใจ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เตรียมเนี่ยมันจะสว่างแบบขาวสะอาด แล้วก็ไม่มีภาระของการปฏิบัติ มันเป็นการรู้ตัวทีละขณะ รู้สึกตัวขึ้นมาทีละขณะ พอ เตรียมท่าไว้ก่อนแล้วรู้ตัวแล้วมันจะจับ แล้วมันจะเป็นภาระ การปฏิบัติมันเป็นภาระ ทำแบบนั้นอยู่ตลอดเสร็จแล้วนี่มัน ไม่อิสระ มันไม่อิสระ มันไม่โปร่งไม่โล่ง มัน การปฏิบัติมันเป็นภาระเกินไป พอมันเป็นภาระแล้วสมาธิมันก็ไม่ตรง มันไม่เข้าทางสายกลาง มันเป็นการ สร้างความดีนะ แต่ว่ามันไม่เข้าทางสายกลาง จิตไม่เข้าทางสายกลาง ลักษณะจิต ทางสายกลางก็มีนะ มีลักษณะของมัน อันนี้ต้องเรียนเรื่องจิตสิกขา ตอนนี้เรียนเรื่องความรู้สึกตัวอยู่ และจิตสิกขานี่จะลึกซึ้งเข้าไปอีก เริ่มคันเหมือนลิง <laughs> ขออนุญาตเกานิดนึง
เหมือนกับว่ามันจงใจที่มันจะปฏิบัติใช่ไหมคะมันตั้งใจที่จะรู้ใช่ไหมคะ
ความรู้ตัว ฝึกความรู้ตัวโดยไม่ได้จงใจรู้ อย่าไปเตรียมท่าก่อน
อืม
เวลาเราขยับตัวเราลุกขึ้นเนี่ย เราไม่ได้เตรียมท่าว่าจะรู้ตัวเราลุกขึ้นตามธรรมดา แต่พอลุกแล้วมันรู้สึกตัว หรือว่าเราเดินจงกรม แต่ก่อนผมเดินจงกรมเยอะมาก เสร็จแล้วมันมีช่วงผิดพลาดชนิดที่โอ้โหผมต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ แล้วผมก็หาว่ามันผิดตรงไหน เหมือนเราสร้างยานอวกาศขึ้นมาทั้งลำได้หมดเราคิดว่ามันเพอร์เฟกต์สุดแล้วครับ มันก็ดีนั่นแหละแต่ว่ามัน ระบบมันยังไม่ใช่เราต้องมานั่งรื้อระบบใหม่แล้วมาหาว่า มันผิดพลาดตรงไหน จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ เราเข้าทางจงกรมปุ๊บ เหมือนเราเตรียมจิตตั้งจิตที่ตั้งใจครูบาอาจารย์บอกว่าให้ตั้งใจ ภาวนาพวกมึงตั้งใจหน่อยสิไม่ตั้งใจอ้าวตั้งใจขึ้นมาผิดเลย ลงทางจงกรมปุ๊บตั้งใจไว้แล้วเดินแล้วก็เหมือนเตรียมท่าไว้แล้วก็เดิน มันผิดพลาดตั้งแต่ตรงนี้ เราเห็นสภาวะมันได้ไหมการที่จะเห็นแบบนี้ได้ต้องเรียนจิตสิกขา มาเรียนรู้เรื่องจิต จิตที่มันเพ่งจ้องจิตที่มันตั้งใจมันมีอาการยังไง จิตที่เตรียมท่าไว้ที่ผมบอกว่ามันสว่างนะแต่มันสว่างแบบเหลืองๆนวลๆอันนี้มันเป็นจิตสิกขาหมดเลย ถ้าจะให้พวกเราเข้าใจทันทีเนี่ยโอ้มันใช้เวลา ต้องเรียนจิตสิกขากันสารพัดแบบ สารพัดอาการที่จิต จนกระทั่งเกิดความชำนาญแล้วก็แยกแยะสภาวะออก ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ก็เลยต้องมีครูบาอาจารย์ เสร็จแล้วพวกเราก็ต้องไปฝึกดู อย่างตอนนี้บอกว่า มันจับนะมันรู้ตัวได้แต่มันรู้แบบจับ มันไม่อิสระ มันเป็นนักปฏิบัติดี แต่นักปฏิบัติไม่ดีเนี่ยมันเตรียมท่าเอาไว้ไม่ได้ กิเลสมันมาทีเผลอ ก็เลยให้ฝึกสติที่เกิดจากการระลึกรู้สภาวะธรรม เสร็จแล้วได้สมาธิที่ถูกต้อง คือการปฏิบัติของคุณจะพลิกเปลี่ยนไปเลย แต่คุณต้องสลัดอันนี้ออกไปให้ได้ สลัดมันออกไปให้ได้ อย่ากลัวเกินไปแล้วก็ไม่ได้ประมาทเกินไป ทำความเข้าใจให้ดี การเดินจงกรมเนี่ยก็เดินไปธรรมดา ตัวเตรียมท่ามันมาให้เห็น นั่งหายใจเหมือนกันนะ นั่งหายใจภาวนา เรานั่งหายใจไปมันมาแล้ว ตัวเตรียมท่ามันมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะฮะ พอมันมาปุ๊บ มันผิดธรรมชาติทันทีเลย จิตผิดธรรมชาติ เราจะเห็นแบบนี้ได้ด้วยการเรียนจิตสิกขา ถ้าเราไม่เรียนจิตสิกขาลงมือปุ๊บ มันพลาดแล้วตั้งแต่ลงมือแล้ว ไม่รู้ว่าพลาดด้วย มาเรียนจิตสิกขาก็มาเรียนรู้ที่จิต ยังคุยกันอยู่ มันมีสภาวะอาการที่จิต ตอนนั่งสมาธิ เริ่มนั่งปุ๊บจิตมันทำขึ้นมา มันทำการปฏิบัติ วิชาจิตสิกขาจะสอนเราให้เห็น เห็นอาการที่กำลังดัดแปลงปรุงแต่งจิต เห็นแล้วทำยังไง ก็เห็นเฉยๆ ไม่ได้เห็นแบบเฉยๆไปเลย ไม่ได้อะไร ไม่ใช่ เห็นแล้วเห็นตัวสภาวะ จิตที่เคยฝึกเห็นสภาวะ เราจะรู้ว่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แฮะ อันนี้คือการดัดแปลงจิต พอนั่งไปสักพักมันคลายออก อ๋อ อันนี้ไม่ได้ดัดแปลงจิต นี่ก็คือจิตสิกขา คือเห็นสภาวะที่จิตไม่ได้ถูกปรุงแต่งดัดแปลง เป็นจิตปกติธรรมดา หายใจแล้วมีสติรู้เนื้อรู้ตัวไปธรรมดา เดินจงกรมเหมือนกัน เดินไปธรรมดา แล้วเกิดความรู้ตัวขึ้นมา ไม่ได้ตั้งจิตขึ้นมาก่อน แล้วเดิน ถ้าเราเตรียมท่าตั้งจิตเดิน ประคองจิตไว้ มันไม่ได้ มันไม่ถูก เดินยังไงก็ไม่ถูก แต่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านไม่อธิบายมาก ท่านฉลาดนะ ท่านพาออกธุดงค์ พอเจอธุดงค์ไปลุยกันกับเสือกับช้างกับผีกับอะไรเนี่ย โอ้โห หลุดเลย หลุดเลย ไม่ต้องไปพูดอะไรยาก พาไปเผชิญชีวิต แต่ที่นี่เราเป็นคนรุ่นใหม่ เราอยู่ในเมือง เราคุยกันได้ เปิดเผยตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องไปดูเอาเอง ต้องไปสังเกตจิตให้ออก ใช้วิชาจิตสิกขากับตัวเอง จิตสิกขาเนี่ยยังมีอะไรละเอียดอ่อนอีกหลายอย่างนะ แต่ว่าถ้าจะนั่งสอนกันนี่ โอ้โห มันต้องใช้เวลามาก เพราะว่ากว่าจะเรียนรู้ได้เข้าใจก็ใช้เวลามาก เรียนรู้อยู่ในจิตตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้ไปอ่านตำราที่ไหนหรอก เห็นอยู่ในจิตตัวเอง คอยเห็นอาการต่างๆ แล้วการรู้อีกแบบของนักปฏิบัติธรรม คือเขาไม่รู้ว่าอะไรคืออเหตุกะกิริยาจิต เริ่มปฏิบัติธรรมปุ๊บ ถ้าไม่ตั้งจิตไว้ก็พลาดไปทางอเหตุกะกิริยาจิต คือไปดูที่ผิวๆมัน ไปดูที่ภายนอก ไม่ได้ดูตัวเจตสิก เพราะว่ากลัวเกินไป ความรู้ความเข้าใจเนี่ย นี่โลกยุคใหม่แล้วเนี่ย มันยังไม่เข้าใจกันนะ ยังไม่เข้าใจเนี่ย คนที่พูดได้ คนที่ ออกมาพูดเนี่ย มีน้อย แล้วก็ บางคนไม่ได้รู้ แต่พูดตามกัน แต่ว่าการที่จะรู้จริงๆ ต้องฝึกภาวนา ลองผิดลองถูก ลงมือปุ๊บ ไม่ตั้งจิตไว้ก็ไปดูอเหตุกะกิริยาจิต ของไอ้คนธรรมดาทั่วไปนะ ไม่ใช่อเหตุกะกิริยาจิตของพระอรหันต์ ก็อย่างเช่น รู้สึกตัวเนี่ย ไปรู้แถวผิวกาย <laughs> ไปรู้อยู่รอบๆตัว ไปรู้แบบนั้นน่ะ แล้วก็ประคองจิตเอาไว้ มันไปจับอยู่แบบนั้นน่ะ เสร็จแล้วเบา เบากายเบาใจเดินชิว พูดด้วยธรรมะชิวๆง่ายจังเลยเรียบง่าย กล่อมกันไปกันมา ที่จริงแล้วดูผิด ตั้งแต่รู้สึกตัวแล้วอะ วิชาจิตสิกขาทำให้รู้ด้วยว่า ส่วนไหนคืออเหตุกะกิริยาจิต ส่วนไหนคือเจตสิก ส่วนไหนเป็นกุศลเป็นอกุศล เราจะภาวนาตรงไหน ถ้าไม่เห็นไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งอ่ะ เริ่มต้นปุ๊บมันจะโอ้โห เหมือน <laughs> เคยดูหนังไอ้เรื่องอันนั้นไหม ไอซ์เอจ ที่ไอ้ตัวการ์ตูนมันขับยานอวกาศอ่ะ <laughs> มันขับมั่วไปหมด แล้วตกลงมาในไอ้ น้ำแข็งอ่ะ <laughs> เพื่อลูกนัดอันเดียวของมัน <laughs> มีอะไรอีกบ้าง
ที่อาจารย์บอกว่ากลัวเกินไปนี่คือกลัวอะไรอะ
ก็อย่าไปคำมัน อย่าไปปั้นมันขึ้นมาก่อน
อืม
พูดออกมาธรรมดา ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันเป็นธรรมชาติ อย่างเราพูดกันเหมือนกัน เคยดูยูทูบเบอร์สมัยนี้ไหม พวกนักข่าว พวกนักวิเคราะห์ พวกจัดรายการ YouTube อ่ะ
อืม
ในช่องต่างๆอ่ะ สังเกตนะ ใครปั้นคำพูดก่อน คนจะฟังน้อยลง ทั้งๆที่เขาไม่รู้นะว่าคืออะไร แต่คนที่พูดธรรมดาพูดออกมาแล้วมันฟังสบายใจ คนตามเยอะขึ้น สังเกต โอ้โห ผมฟังคนไหนสบายใจ ผมฟังบ่อย แต่ใครพูดดีพูดฉะฉานตรงไปตรงมา ฟังเหมือนกัน แต่ฟังเฉพาะเหตุการณ์สำคัญ แต่ฟังไม่บ่อย เพราะว่าฟังแล้วมันไม่สบายใจ มันคืออะไรครับ เหมือนเราพูดกันนี่แหละ บางครั้งเราปั้นคำมาก่อนเนี่ย มันสื่อสารได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ แต่มันฟังอึดอัด มันไม่สบายใจ นั่นแหละคือตั้งใจ ตั้งใจแบบไม่ตั้งจิต ได้ไหม ตั้งใจแบบไม่ตั้งจิต มันฟังลื่นนะ เป็นอิสระ ผิวว่างั้นเถอะ แบบแต่ผิวแล้วไม่ใช่ผิวโกหกนะ คือผิวแบบลื่นไหลเป็นสายน้ำ <laughs> แต่คนฟังแล้วลื่น ฟังแล้วสบายใจ
ยังไม่เข้าใจค่ะ
มันเป็นวิชาจิตสิกขา
<chuckles>
ที่บอกว่าไม่เข้าใจนั่นพูดถูกแล้ว เพราะว่ากว่าจะเข้าใจจิตสิกขาเนี่ย
อืม
ต้องไปฝึกดูที่จิต กระทั่งการพูด การฟัง การอ่าน การคิด การกิน การเดิน จิตเป็นยังไง ไม่ใช่เฉพาะในเวลาจะนั่งสมาธิ หรือเวลาจะเดินจงกรม ในทุกอิริยาบถ นักเรียนรู้จิตสิกขาเนี่ย จะฝึกเห็นจิต เป็นวิชาที่สนุกมาก จิตสิกขา แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนเรียน
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจเนี่ย ต้องเอาประเด็นว่าจะไปดูตรงไหน เรื่องความรู้ตัว ไปสังเกตว่าที่รู้ตัวนั้นน่ะ ทำไมมันเป็นจับๆ
อือฮึ
มันเป็นรู้ตัวจับๆ แล้วมันเป็นนักปฏิบัติ ลองทำลายอันนี้ออกไปที่ รู้ตัวธรรมดา ทิ้งมันไป แล้วก็รู้ตัวธรรมดา ตรงที่รู้สภาวะนั้นก็ยังเข้าไปจับรู้แบบจับอยู่ ยังไม่ต้องกังวลหรอก แยกประเด็นนะประเด็นหนึ่งคือรู้สึกตัว ประเด็นหนึ่งคือรู้สภาวะ ถ้ารู้สึกตัวได้ถูก การรู้สภาวะก็จะถูก ถ้ารู้สึกตัวไม่ถูกพอไปรู้สภาวะนะ มันก็ไม่ถูกเหมือนกันมันไม่ถูกยังไง มันรู้แล้วจับไง ถ้ารู้สึกตัวไม่ถูกไปรู้สภาวะมันก็เข้ารู้นั่นแหละแต่ว่าเข้าไปจับ เสร็จแล้วเอามาคึงไว้เอามาตรึงไว้มาเป็นนักปฏิบัติธรรมเอาไว้ รู้ธรรมดาไงรู้ตัวธรรมดา เหมือนที่บอกฮะอย่างลุกขึ้นเนี่ยเอาไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติหรอก แต่พอลุกแล้วมันรู้สึกตัว ไม่ได้รู้สึกตัวเอาไว้ก่อน จะเดินไปห้องน้ำเปิดประตูก็เดินไปเปิดธรรมดา พอเดินไปแล้วไม่ได้เจตนารู้ตัวแต่มันรู้ แต่มันรู้สึกตัวขึ้นมาคุยกันเนี่ย คุยไปธรรมดาไม่ได้คิดเอาไว้เลยว่า จะต้องดัดประโยคจะต้องพูดคำไหนให้มันเท่ที่สุดไม่มีเลย พูดไปธรรมดาเสร็จแล้วมันรู้ตัวขึ้นมาเป็นช่วงๆ มันไม่ได้ประคองรักษาตรงไหนเอาไว้ ถ้ารู้สึกตัวได้ถูกไปเห็นสภาวะก็จะเห็นได้ถูก คือมันเห็นธรรมดามันไม่ได้เข้าไปจับเพื่อจะเห็น โอ้ยังมีอีกเยอะนะไอ้ความผิดพลาดของ การปฏิบัตินะแต่ว่า คุณดูอันนี้ก่อน มันจะทำให้อันอื่นง่ายขึ้น ตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญของการเริ่มต้น ใครจะเก่งจะยังไงมันไม่เกี่ยวกันอะ ใครจะถูกใครจะผิดมันไม่เกี่ยวตัวเราถูกไหมตัวเราเข้าใจได้ไหม มันเป็นทรัพย์อยู่ในจิตของตัวเอง มันไม่เกี่ยวกับใคร ต้องเป็นอิสระพอ ต้องเป็นอิสระพอที่จะเป็นตัวของตัวเอง พอเข้าใจหรือยัง
ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องปฏิบัติธรรม อย่าปฏิบัติธรรมด้วยการสะกดจิตตัวเองให้ปฏิบัติธรรม ให้เป็นคนธรรมดาแล้วรู้สภาวะ การปฏิบัติธรรมหรือว่าการอยากได้ความดีหรือว่าเป็น คนดีเป็นอะไรต่างๆเนี่ย แล้วมันมีการกระทำสิ่งนั้นแล้วน้อมจิตตัวเอง โดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมน้อมจิตตัวเองให้ปฏิบัติธรรมแล้วสะกดจิตตัวเอง ทุกวันเข้าห้องพระ <laughs> เดินจงกรมกลายเป็นการสะกดจิตตัวเองให้ปฏิบัติธรรม จิตมันไม่ฉลาด แต่ถ้าเรามีสติ สติเป็นตัวระลึกรู้สภาวะ กายใจมันเป็นธรรมดา มันไม่ได้สะกดจิตตัวเองเอาไว้ก่อน พอจิตเกิดสติเป็น จิตจะฉลาดมาก พุทธศาสนา โอ้ มีอะไรที่ น่าศึกษาเรียนรู้ แล้วเป็นประโยชน์มาก แม้เรื่องสติ แต่นักปฏิบัติธรรมในประเทศไทยเนี่ย ปฏิบัติธรรมด้วยการสะกดจิตตัวเองก่อน สะกดจิตตัวเองให้นั่งสมาธิ สะกดจิตตัวเองให้ปฏิบัติธรรม สะกดจิตตัวเองให้ไปวัด ไปเคิ้มกับครูบาอาจารย์ พระก็เป็นแบบนี้ โยมก็เป็นแบบนี้ เป็นกันเต็มไปหมด ก็เลยไม่รู้จัก การรู้สึกตัวที่จิตเป็นอิสระ ไม่ได้ตั้งท่า ไม่ได้เตรียมท่า มันรู้สึกตัวไปธรรมดา มันไม่ได้สะกดจิตตัวเองเอาไว้ จิตก็เลยฉลาด คล่องแคล่วว่องไว เกิดสติ เคยเห็นไหม คนที่สะกดจิตตัวเองเอาไว้ <laughs> ผมไม่อยากพูดด้วย <laughs> ไม่ต้องพูดดีกว่า เดี๋ยวผมเดือดร้อน <laughs> คือสะกดจิตตัวเองไว้ให้ดี ให้ทำดี ให้เป็นคนดี ให้ดูดี เสร็จแล้วมันคิดอ่านอะไรไม่ทันคนอื่น หัวมันช้าลงอ่ะ มันคิดอะไรไม่ออก แต่ว่าคนที่มีสติเป็น คล่องแคล่วว่องไวคิดหัวฉลาดมากเลย แก้ปัญหาได้คล่องแคล่วรวดเร็ว เลยแตกต่างกันมาก จะเป็นใครเนาะ <laughs> ไม่เกี่ยวครูด้วย <laughs> แค่อธิบายสภาวะ เป็นพระเหมือนกันนะ เป็นโยม เป็นพระ เป็นแม่ชี เป็นนักปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าขึ้นต้นด้วยการปฏิบัติแบบสะกดจิตตัวเองให้น้อมไป ให้ทำอยู่แบบนั้นอ่ะ โอ้โห หัวมันไม่ฉลาด จิตไม่ฉลาด ปฏิบัติธรรมคือการมีสติให้ถูก เจริญสติให้ถูก พูดมากเดี๋ยวเดือดร้อน <laughs>